กิดพบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉากล้วยชากลางราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉากล้วยชากลางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉากล้วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับ เรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท,แท้กันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น,นมันแตกต่างกันยังไงครับสําหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้แทก็ลองแวะมาชิมกัน,นก่อนเฉาก๊าว,วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว,ลวก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กลารเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็บาหวาน อันนี้คือประโยชน์ของเฉากล้วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉากล้วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนไหนได้นะครับคือคนก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก้วยชากลางราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก้วยชากลางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก้วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก้วยแท้ๆกัน ดูซิว่าเฉาวก้วยแท้เนี่ยกับเฉาวก้วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสําหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาวก้วยแท้ๆ,ๆก็ลองแวะมาชิมมันก่อนเฉาวก้วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว,ลวก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ,รบเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดค,ความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็บาหวาน,วานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาวก๊วย นะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนไหนได้นะครับคือคนเกิพบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากลางราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก้วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไงครับสําหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว,ลวก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็บาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนไหนได้นะครับคือคนก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากงราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากรังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสําหรับท่านที่ ยังไม่เคยรับประทานฉกไว้แท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อนเฉาก้วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว,ลวก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเชน่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก้วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉกาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนหนได้นะครับคือคนจกิ็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉกาก,ก๊วยชากงราวของเรานะครับ,รบก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาวกว๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาวกว๊วยชากัางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาวกว๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาวกว๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาวกว๊วยแท้เนี่ยกับเฉาวกว๊วยตามท้องตลาดนั้น,น,นมันแตกต่างกันยังไงครับสําหรับท่านที่ ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว,ลวก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็บาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ,รบเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย

「夢ま丸思いならば聞かせて」「その歌を君に染めて」<music>「思ってしまえば心遊ばせ <music> よそ見してないで」「お前」